บริษัท มอร์ ครีเอชั่น จำกัด เป็นหนึ่งในบริษัทที่ดำเนินธุรกิจด้านส่งเสริมการตลาด และจัดกิจกรรมพิเศษแบบครบวงจรของจังหวัดนครราชสีมา และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่เติบโตมาพร้อมกับยุคสมัยที่เต็มไปด้วยการแข่งขันทางการตลาดและการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจ ด้วยศักยภาพที่เรามี ผนวกกับประสบการณ์ความเชี่ยวชาญของทีมงานกว่า 10 ปีที่ผ่านมา และทีมงานวิเคราะห์การตลาดแบบมืออาชีพ นับเป็นกลไกที่สำคัญที่พร้อมจะผลิตงานสร้างสรรค์ที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพ ซึ่งเราพร้อมเป็นส่วนหนึ่งที่จะร่วมพัฒนา และอำนวยความสะดวกให้กับธุรกิจของคุณ เรามีความพร้อมของทีมงานที่สามารถจัดหาสถานที่จัดงานต่างๆ ที่สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย จากผลงานที่ผ่านมาทางด้านงานรถโชว์ 4 ภาคกว่า 10 จังหวัด ด้านงานอีเวนต์จากแบรนด์รถค่ายต่างๆ ในจังหวัดนครราชสีมา อาทิ Chevrolet Chevy Champion Day Chevy Colorado Chevrolet Captiva Chevrolet Thank You Party New Colorado ครบรอบ 100 ปี Honda Thank You Party เชิดชัย Welcome Home Jazz Up with Color Mazda Grand Opening BT 50 Grand Opening Mazda 2 Grand Opening Mazda 3 Grand Opening BT 50 Pro งานด้าน Exhibition ภายในจังหวัดนครราชสีมา อาทิ งาน The Northeast Motor Show ซึ่งจัดต่อเนื่องเป็นปีที่ 11 งานมหกรรมบ้านโคราช ซึ่งจัดต่อเนื่องเป็นปีที่ 9 งาน IT Fair โคราช และงานภายในจังหวัดนครราชสีมา ณ ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี อาทิ งานสัปดาห์หนังสือโคราช และงานสัปดาห์เทิดไท้องค์ภูมิพล งานแห่เทียนโคราช งานโคราชเขาดาว อาเซียน Silk Heritage ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์กรุงเทพมหานคร Warm Up Countdown to 24 SEA Games Road Show ซีเกมครั้งที่ 24 ที่จังหวัดนครราชสีมาเป็นเจ้าภาพ Road Show Silk of โคราชที่พัทยา ชลบุรี พิษณุโลก กรุงเทพ และจังหวัดภูเก็ต โรดโชว์นครชัยบุรินทร์ที่บางแสนชลบุรี ระยอง และจังหวัดสมุทรสงคราม นครชัยบุรินทร์ Silk Festival จังหวัดอุดรธานี จังหวัดอุบลราชธานี หากสิ่งเหล่านี้ คือคำตอบที่คุณกำลังตามหา เรามีขุมพลังสมองที่พร้อมจะสร้างสรรค์ผลงาน ด้วยไอเดียที่สว่างไสวและไม่เคยหยุดนิ่ง หลากหลายรูปแบบตามความต้องการใช้งานที่แตกต่าง ทั้งเนื้อหา กลยุทธ์ และรูปแบบของสื่อทางการตลาดอย่างครบวงจร สร้างภาพลักษณ์และยอดขายให้กับแบรนด์ของคุณ ให้โดดเด่นและแตกต่างกว่าใคร